ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะ
เรืองและประดิษฐานบวรพระพุทธศาสนา จ้าใส่แล้วเดินออกมาเลยจ้าไม่ต้องอยู่รอเดี๋ยวเพื่อนจะได้ใส่ นิดนึงรอนิดนึงเหลือเวลาอีก4 นาทีจ้า4 นาที อ้าวท่านใดยังไม่ลุกขอเชิญนะลุกแล้วก็เดินออกมานิดนึงให้เพื่อนได้ใส่หน่อยโอ้โห ไม่มีที่พอเลยพระคุณเจ้าเอ้ย จะทำยังไงดีเนาะขอพานหน่อยเจ้าหน้าที่ ขอพานนิดนึง เอาไปไว้ตรงนั้นหน่อย ให้ยืนถือพานหน่อย เผื่อบางที ไปไม่ถึงอ่ะ ดอกไม้ไม่ต้องใส่นะคุณโยมนะดอกไม้เดี๋ยวเต็มแล้วดอกไม้น่ะคือเอาไว้บูชาข้างล่างก็ได้ แต่ว่าไอ ในหลวงอ่ะ นั่นแหละ จะทำให้จะให้เจดีย์สมเด็จสุขหลวงพ่อในหลวงอ่ะ นะหลวงพ่อในหลวงเราเนี่ยนะจะทำให้เจดีย์เสร็จเร็ว เหลือเวลาอีก3 นาทีจ้า โอ้เดินค่อยๆเดินนะวันนี้ฝนตกสนุกจริงๆยกยอดฉัตรเป็นภาพประวัติศาสตร์หลวงพ่อท่านเมตตาขอเวลาโยมแป๊บหนึ่งแล้วก็ท่านประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสด้วยท่านคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์วันนี้ท่านเมตตา มาเป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสและก็แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่านด้วย วันนี้ขออภัยในความไม่สะดวกหลายๆประการโดยเฉพาะพื้นที่
ปัลลังเก สีเสปทวิโภ อภิเส เกสัพพพุท นางอาคาป โตปโม นาคาตังสุมังคลังสุปาปัน สุ จิตังสุขาโน สุโมหุ จะสุเย ตังพระมจาริสุปทา กายกรรมังวาจากรรมังปะทา ปะทากินังมโน กรรมังปณิทิเต กินาปะทากินานิกัตวาน บันตันทา มิสัพพะโส สัพเพ พุทธ ภลาปัตตาปัจเจกานัน พลังอนันตานันจะเต นาลากังพันธา มิสัพพะ สัพเพพุทธาภราปัตตาปัต กานันจะยังพลา
โอชุปฏิปันโนพระคะวะโต ขยายปฏิปันโนพระคะวะโต อาสามีจิปฏิปันโนพระคะวะโต ขยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสาบุคลาเอสาภะคะวะโต อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีการณิโยอนุตตปุญญา คโรกัสส ติ ขอเราญาติโยมพุทธบริษัทที่ได้ร่วมกันยกเสวตฉัตรขึ้นประดิษฐานยังณยอดพุทธมหาเจดีย์มุนีภิรมย์ครั้งนี้จงประสบกับสิ่งที่ท่านพึงปรารถนา ท่านปรารถนาสิ่งใดไว้ไม่ผิดศีลไม่ผิดทานไม่ผิดภาวนาขอทุกท่านจงได้สำเร็จผลสมปรารถนาดังเจตนาของท่านประธานทั้งฝ่ายคฤหัสถ์และบรรพชิตซะด้วยเถิด
เอาลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านหาที่นั่งก่อน ต่อไปเราจะได้ถวายไทยธรรมแด่พระมหาเถระที่เจริญชัยมงคลคา